คนที่มีเงินเก็บมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เพราะเขามี สี่ ข้อนี้ หนึ่ง. รู้จักเก็บก่อนใช้ ได้เงินมาไม่รีบเอาไปใช้ แต่กันไว้ก่อนเป็นเงินเก็บ เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ แบบนี้เงินไม่มีวันหายไปหมด สอง. ใช้จ่ายตามฐานะ ไม่อวด ไม่เกินตัว ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องซื้อของหรูเพื่อโชว์ แต่ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น และพอเหมาะกับรายได้ของตัวเอง สาม. หาโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเสมอ ไม่ได้พอใจแค่เงินเดือน เขาหาทางทำงานเสริม ลงทุน หรือหาช่องทางเล็กๆ ที่ทำให้เงินงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ สี่. มีวินัยกับตัวเอง ไม่เผลอไปกับความอยาก ไม่ยอมแพ้กับความฟุ้งเฟ้อ เขารู้ว่าเงินทุกบาทที่เก็บวันนี้ คืออนาคตที่มั่นคงของตัวเอง คนที่มีเงินเก็บไม่ใช่เพราะรวยตั้งแต่เกิด แต่เพราะเขามีวินัย รู้จักพอ และรู้จักสร้าง ใครทำได้แบบนี้ ต่อให้เริ่มจากศูนย์ ก็ไม่มีวันจนตลอดชีวิต